ขอคำแนะนำการวางนะการการปล่อยวางใจจากการยึดติดความดี คือพอเราคิดว่าสิ่งที่เราแนะนำไปเป็นสิ่งที่ดี แต่ผู้ฟังไม่เชื่อก็จะรู้สึกหดหู่นะครับ คือไอ้การทำใจมันมีหลายวิธีนะ แต่ไอ้การรู้ใจตัวเองเนี่ยมีวิธีเดียว คือดูเข้ามาว่าขณะนี้กำลังเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ถ้าหากว่าเรา พูดอะไรดีๆ แนะนำอะไรดีๆออกไปแล้ว นะ จะอ้างเหตุอ้างผลผลลัพธ์อย่างไรก็แล้วแต่นะ สุดท้าย ย้อนกลับมาดูที่ใจ พูดดีแต่ใจอึดอัด ใจไม่ดี นั่นแสดงว่านะสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากใจที่ดีจริงๆ ใจที่ดีจริงๆนะทางพุทธเนี่ยวัดกันง่ายๆเลยคือใจที่มีสติรู้ว่าภาวะของตัวเองกำลังเป็นกุศลหรืออกุศล ถ้าหากว่าตอนที่เราตั้งใจเจตนาดีทำกรรมดีนะพูดดีคิดดี มุ่งหวังให้เขาเนี่ยเกิดความคิดอะไรดีๆตาม แต่ใจของเราเนี่ยยังมีสติไม่ดีพอที่จะอยู่กับความเป็นกุศลธรรม ในที่สุดผลลัพธ์มันก็ปรากฏให้รู้อยู่กับใจตนเอง นั่นคือพอเราเห็น ว่าเขาไม่ดีตามที่เราคาดหวังใจเราก็ไม่ดีตามเขาไปด้วย หรือใจเราไม่ดีเสียเอง นะไอ้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นหลักง่ายๆของการเจริญสติ รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่รู้ว่าทำไปแล้วเนี่ยเกิดผลขึ้นมาอย่างไรกับจิตนะครับถ้าสำรวจเข้ามาคุณจะเห็นเลยนะชัดเจนเลยนะว่าทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยเราทำไปด้วยสติ มีอายุ สั้นหรือยาวแค่ไหนถ้าหากว่าสติมีอายุสั้นเนี่ยนะกรรมดีของเราวจีสุจริตของเราเนี่ย มันจะมีอายุสั้น พูดดีออกไปแล้วเนี่ยย้อนกลับมาทำให้ใจตัวเองกลายเป็นทุกข์ เกิดมโนกรรมที่มันเป็นทุจริตขึ้นมา คือมีหลายคนนะ บอกว่าเนี่ย สอนให้เขาเป็นคนดี แต่เขาไม่ดีก็เลยด่าเขา <laughs> ด่าใหญ่เลยนะด่าแบบสาดเสียเทเสียเนี่ย อันเนี้ย ขึ้นต้นมานะขึ้นต้นตรงแต่ปลายคด อันนี้ก็มอง ในลักษณะของผู้เจริญสตินะครับเห็นว่า กุศลธรรม อยู่กับเรานานแค่ไหน ก่อนที่มันจะกลับกลาย เปลี่ยนแปลงปฏิรูป เป็นอกุศลธรรมขึ้นมาแทนนะพอดูอย่างนี้อยู่บ่อยๆคุณจะไม่แคร์เลยนะ ว่าคุณพูดแนะนำอะไรดีๆออกไปแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่คนฟังเนี่ยจะเกิดเป็นยังไงขึ้นเพราะหน้าที่ของคุณจบแล้วสิ่งที่ มันจะ เป็นหน้าที่ต่อไปนั่นคือหน้าที่ที่คุณทำต่อคนอื่นเนี่ยจบลงแล้วเหลือแต่หน้าที่ที่คุณจะต้องทำกับจิตตัวเองนะคือมีสติรู้ว่ามันไปถึงไหนแล้ว